สวัสดีค่ะ พี่ปสองวันนี้เรามาถึงหน้าสุดท้ายของเล่ม สี่ศูนย์สาม กันแล้วนะคะ ก่อนที่จะขึ้นเล่มใหม่ ให้นักเรียนเปิดที่เล่ม สี่ศูนย์สาม นะคะ เปิดไปที่หน้า สี่สิบแปด นะคะ คิดว่าหลายคนคงจะเริ่มคล่องแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกัน ทบทวนกันสัก ห้า ข้อนะคะ ในรอบนี้นะ มาดูโจทย์ในข้อที่หนึ่งนะคะ หนึ่ง หก สี่ สอง หาร สอง นะคะ สี่เหลี่ยมลบวงกลมนะคะ เหมือนเดิม สี่เหลี่ยมมีสี่ ลบวงกลมมีสมาชิกอยู่สอง เท่ากับสอง ตั้งโจทย์ที่จุดสองนะคะ หนึ่ง หก สี่ สอง เปรียบเทียบสองกับหนึ่ง สองมากกว่าหนึ่ง ไม่เว้นนะคะ ไม่เว้น สองอะไรได้สิบสอง ดูดูสองหลักแรก สองอะไรได้โทษค่ะ สองอะไรได้สิบหก สอง แปด สิบหก นะ แม่สอง ต่อไปเราดีดหลักนี้ไปแล้ว ใช่ไหมคะ เราขยับหลักเหมือนการคูณเลย ต่อไปสองอะไรได้ศูนย์ สี่ มีไหม มี สอง สอง สี่ ลบ ศูนย์ สี่ ออกไปนะคะ เวลาอ่านค่าลูกคิดจะอ่านแบบนี้ ต่อไปสองอะไรได้ศูนย์ สองคะ สอง หนึ่ง สอง ลบ ศูนย์ สอง นะคะ จะหมดพอดีได้คำตอบ แปด สอง หนึ่ง นะคะ แปด สอง หนึ่ง ข้อต่อไปนะคะ รีบเขียนนะ สอง ห้า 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 หาร ห้า นะคะ สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับสอง ตั้งโจทย์ที่จุดสอง สอง ห้า สอง ห้า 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 นะคะ หารห้า เปรียบเทียบห้ากับสอง ห้า มากกว่าสอง ไม่เว้นดีดที่หลักนี้นะคะ สองหลักแรกคือสอง ห้า ห้าอะไรได้ยี่สิบห้า ห้า ห้า ลบ สอง ห้า ออกไปนะคะ ลบ สอง ห้า ออกไปแล้ว ต่อไปเหลือ ศูนย์ ห้า นะคะ ไม่ใช่ ห้าสิบห้า อย่างเดียว ต้องอ่านทีละคู่ ศูนย์ ห้า ห้า อะไรได้ ศูนย์ ห้า คะ ห้า หนึ่ง ห้า ลบ ศูนย์ ห้า ออกไป เช่นเดียวกันนะ ต่อไปก็คือเหลืออยู่ ศูนย์ ห้า ห้า อะไรได้ ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง ห้า ลบ ศูนย์ ห้า ออกไปนะคะ หมดแล้วจึงตอบเท่าไหร่คะ ห้า หนึ่ง หนึ่ง นะคะ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ต่อไป หนึ่ง ห้า หนึ่ง สอง หาร สอง นะคะ สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ สอง ตั้งโจทย์ที่จุดสองนะ อยู่หน้าจุดกึ่งกลาง หนึ่ง ห้า หนึ่ง สอง นะคะ ตั้งโจทย์ถูกแล้วเปรียบเทียบเลย สอง มากกว่าหนึ่ง ไม่เว้นนะคะ สอง มากกว่าหนึ่ง ไม่เว้น ดู ดูสองหลักแรกบนกระดาน สอง อะไรได้สิบห้า มีไหมใกล้เคียง เอา สอง เจ็ด พอ สอง เจ็ด สิบสี่ลบสิบสี่ลบสี่ไม่ได้บวกหนึ่งลบห้านะคะต่อไปดูสองหลักสองอะไรได้สิบเอ็ด สองอะไรได้สิบเอ็ด สอง ห้า สิบลบหนึ่ง ศูนย์นะคะเหลือโจทย์อยู่หนึ่ง สองใช่ไหมคะสองอะไรได้สิบสองพอดีเลยสอง หก สิบสองนะคะคำตอบคือเจ็ด ห้า หก เจ็ด ห้า หก นะคะ ต่อไปสอง หก สอง สองหารสามนะคะ สอง หก สอง สองหารสามสี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับสองตั้งโจทย์ที่จุดสอง สอง หก สอง สอง สามมากกว่าสองไหมมากกว่าไม่เว้นนะคะดูสองหลักแรกสามอะไรได้ยี่สิบหก สาม แปด ยี่สิบสี่ สาม เก้า ยี่สิบเจ็ดเกินเอาสาม แปดพอใส่แปดลบสอง สี่ ลบสี่ไม่ได้บวกหนึ่งลบห้านะคะ สองหลักต่อไปสามอะไรได้ยี่สิบสอง สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดลบสอง หนึ่งนะคะต้องต้องสูตรคูณให้เร็วเหลือโจทย์อยู่หนึ่ง สอง สามอะไรได้สิบสองค่ะ สาม สี่ สิบสองลงตัวเลยได้คำตอบเท่าไหร่คะแปด เจ็ด สี่ แปด เจ็ด สี่ นะคะ ต่อไปข้อสามโทษค่ะข้อห้า สาม เก้า สี่ สองนะคะสาม เก้า สี่ สองหาร เก้านะคะ สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับสองตั้งโจทย์ที่จุดสอง สาม เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ สอง เก้า มากกว่าสามนะคะเก้ามากกว่าสามไม่เว้นนะคะดีดไปหลักชิดกันเก้าอะไรได้สามสิบเก้า เก้าอะไรนะเก้า สี่ สามสิบหกลบสาม หกออกไปนะคะเหลือสามสิบสี่ เก้าอะไรได้สามสิบสี่ เก้า สี่ สามสิบหกก็เกินเอาเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดลบสอง เจ็ดลบเจ็ดไม่ได้ลบสิบบวกห้าลบสองนะคะเพราะฉะนั้นเหลือตรงนี้ไม่เกี่ยวนะเหลืออยู่เจ็ดสิบสอง เก้าอะไรได้เจ็ดสิบสองคะ เก้า แปด เจ็ดสิบสองหมดไหมคะ หมดเลยได้คำตอบสี่ สาม แปด สี่ สาม แปดนะคะเดี๋ยวคุณครูพาทำ ไปจนถึงข้อ อ่าถึงข้อห้าแล้วนะคะให้นักเรียนดูในหนังสือหน่อยข้อที่เจ็ดนะคะห้า เจ็ด หนึ่ง หกหารเจ็ดนะคะข้อที่เจ็ดให้ดอกจันไว้นะคะข้อที่เจ็ดเป็นการหารไม่ลงตัวเรายังเรียนไม่ถึงตรงจุดนี้นะคะให้ดอกจันไว้เพราะฉะนั้นที่เหลือให้นักเรียนลงมือทำได้เลยนะคะแล้วก็ส่งคำตอบมาให้คุณครูเหมือนทุกวันนะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ